วันนี้ครับทาง TechSquare เราก็ได้มีการจัดทำวิดีโอซีรีส์เพื่อแนะนำฟีเจอร์ใหม่ของ โอ เอส Bookworm ที่ปล่อยมาเมื่อเดือน สิบเอ็ด สำหรับ Revolution Pi ซึ่งฟีเจอร์ใหม่ที่เราจะได้จาก โอ เอส Bookworm นั่นก็คือฟีเจอร์ Cockpit แล้วก็ โอ พี ซี ยู เอ Server ฟีเจอร์แรกที่เราอยากจะแนะนำก็คือ Cockpit ซึ่งสามารถเปิดใช้งานได้ง่าย โดยที่เราเพียงแค่เปิดเว็บเบราว์เซอร์ Key in ไอ พี address ของ Revolution Pi แล้วก็ล็อกอินด้วย Pi User ตามด้วย Password ที่อยู่ด้านข้างของ Hardware Module หลังจากที่ล็อกอินผ่านแล้ว เราจะพบหน้าต่างที่เรียกว่า Cockpit ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำฟังก์ชันของ Cockpit ว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง ฟังก์ชันการทำงานหลักๆของ Cockpit มีดังนี้ หนึ่ง เปิดฟังก์ชันการใช้งานโหมด PiCtory เพื่อ Map Parameter กับ ไอ โอ สอง เปิดหรือปิดการใช้งาน Node-RED สาม เปิดหรือปิด WiFi และ Bluetooth สี่ ตรวจสอบการใช้งาน ซี พี ยู RAM และ Storage ว่าทำงานอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ ห้า สามารถเข้าถึง Log File เพื่อ Analyze Error ที่เกิดขึ้น หก สามารถตรวจสอบ Network Traffic เมื่อมีการเชื่อมต่อกับระบบ Network เจ็ด การเปิดและปิด Firewall และการเปลี่ยน ไอ พี ของพอร์ต Ethernet และ Wi-Fi ก็จะเห็นได้ว่าการมี Cockpit นั้นทำให้การใช้งาน RevPi นั้นง่ายขึ้นมาก ซึ่งบางท่านที่อาจจะไม่ถนัดการใช้งาน Linux Terminal Command Cockpit ก็เปรียบเสมือน Tool ที่ช่วยในการ Config Monitor และ Diagnostic Status ต่างๆ ของ RevPi ได้ง่ายขึ้น ถ้าท่านใดมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามเรามาได้ผ่านทางเพจโซเชียลมีเดียของทาง TechSquare ทั้งนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ใช้งาน โอ เอส Bookworm ของ RevPi ในการพัฒนาโครงการต่างๆอยู่ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ ขอบคุณครับ